ลืม ChatGPT นี่คือ Manus AI ครับเพื่อนๆทุกคนนะวันนี้ผมนะครับครูยูจะพาทุกคนนะครับไปท่องโลกของ เอ ไอ ที่เรียกว่าทำงานได้อัตโนมัติแม้ไม่มีมนุษย์นะครับหน้าตาของมันเนี่ยนะครับก็จะมีกล่องข้างล่างแบบนี้นะครับกล่องนี้มีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะเราสามารถคลิกดูได้นะครับตรงนี้อ่ารูปภาพนะครับก็สามารถที่จะอธิบายภาพที่คุณต้องการสร้างอ่าถ้าเกิดว่าอยากทำสไลด์เนี่ยครับคลิกไปที่สไลด์นะครับซึ่งตัวสไลด์เองเนี่ยนะครับเขาก็จะมีเห็นไหมนะมีตัวอย่างสไลด์ให้ดูนะฮะเต็มไปหมดเลยนะเราสามารถเลือกธีมได้นั่นเองนะครับแล้วก็มีจำนวนหน้าอีกมีหน้าเว็บนะครับเว็บไซต์เว็บไซต์นี่นะครับผมเนี่ยก็ทำไปเรียบร้อยแล้วนะผมพิมพ์แค่นี้ครับสร้างเว็บไซต์ sale page นะครับขายหมอนวิธีนอนหลับแบบสบายๆเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมพิมพ์แค่นี้จริงบรรทัดเดียวมันจะมีอะไรที่พิมพ์แค่บรรทัดเดียวแล้วออกมาเป็นเว็บได้เลยนี่นะนี่นะครับนี่นะครับผมพิมพ์ไปเขาก็ประมวลผลหลังจากเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็กดเยี่ยมชมนี่นะฮะเรายังสามารถแก้ไขได้นะทุกอันที่เราสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นสไลด์ถูกไหมครับหรือว่าตัวเว็บไซต์เนี่ยนะครับแก้ไขได้หมดนี่ครับเว็บไซต์มาแล้วเรียบร้อยเลยนะมีมีมีคนนอนนะมีรูปคนนอนดูหมอนของเราใกล้ชิดนะครับทำไมต้องเลือกเห็นไหมระบายอากาศลดปวดคอโอ้โหคือมันคิดแทนเราได้หมดเลยผมแค่พิมพ์แค่บรรทัดเดียวอ่ะแต่แล้วมันเป็นเว็บออกมาได้เลยนะครับลูกค้าพูดถึงเราอย่างไรทำรีวิวให้ด้วย นี่นะฮะมีการสามารถที่จะสั่งซื้อได้อีกนะผมลองดิกดบวกหรือเอ้ยมีเห็นไหมฮะมันสามารถ interact หรือว่าปฏิสัมพันธ์ได้เห็นป่ะเนี่ยกดลบกดบวกหนึ่ง สอง สามนะครับจำนวนการสั่งซื้อแล้วก็ส่งซื้อตอนนี้ฟรีค่าส่งต้องบอกว่ามันเนี่ยนะครับออกแบบหน้าเว็บไซต์เนี่ยมาให้เราได้ด้วยแล้วก็ออกแบบมาสวยอีกโทนสีเนี่ยเราไม่ต้องคิดเองเลยมันเจ๋งมากๆแต่ถ้าเกิดว่ามันเสร็จแล้วนะครับคุณอยากที่จะแก้ไขก็กดตรงนี้ครับ edit mode นะนะครับนี่คือเราสามารถเนี่ยไปยัง edit mode ได้นะครับนะอย่างนี้ลองดูว่าอันนี้นะครับพอเราไป edit mode นะครับเราสามารถทำอะไรได้นี่นี่เห็นปะนะฮะแก้ไขตรงนี้ได้เลยเห็นปะครับสั่งซื้อเลยตอนนี้นี่เห็นปะคุณก็สามารถที่จะใส่ข้อความลงไปเนี่ยเพิ่มได้ตรงนี้คือทำเว็บเสร็จปุ๊บนะครับคุณแก้ไขได้อีกนะฮะโหก่อนที่จะเอาไปใช้งานมันเจ๋งจริงๆนะครับอีกอันนึงผมอยากให้ทุกคนดูก็คือ รูปเนี่ยฮะการสร้างภาพนะผมสามารถที่จะสร้างภาพได้ด้วยผมใส่คำสั่งเนี่ยที่เป็นคำสั่งพร้อมในการสร้างภาพลงไปนะครับอ่ะเรามาดูนะภาพเป็นยังไงนี่มันก็จะได้ภาพนี้ออกมานี่ครับ นี่ทุกคน นี่คือภาพที่เกิดขึ้นผมให้มันสร้างภาพคนมานะครับเนี่ยเราสามารถกดดาวน์โหลดแล้วก็ไปใช้งานได้คือตอนนี้เราแยกไม่ออกเลยนะครับว่าภาพนี้เกิดจากการถ่ายหรือว่าเกิดจาก เอ ไอ ทำนะครับอันนี้เนี่ยนะครับผมว่าตัวที่เป็น Manus AI เนี่ยนะครับมาเปลี่ยนโลกจริงๆครับนะ